มาดูวิธีการทำปุ๋ยบำรุงต้นพืชที่เราปลูกครับ โดยใช้เปลือกไข่แล้วก็ปุ๋ยหมักจากมูลไก่ มีขั้นตอนการทำยังไงบ้าง ติดตามได้ในคลิปนี้ครับ แต่ก่อนอื่นอย่าลืมกดติดตามช่องให้เกษตรพงศ์ด้วยนะครับ ก็สำหรับตัวนี้นะครับจะเป็นมูลไก่นะครับ เป็นมูลไก่อัดเม็ดใช้งานง่าย ผมเนี่ยก็ใช้เป็นประจำเดี๋ยววันนี้จะเอาไปคลุกผสมกับเปลือกไข่อีกทีหนึ่งจะได้ประโยชน์คูณ2เลยครับ ต่อไปจะเป็นเปลือกไข่นะครับ การตำเปลือกไข่ให้ละเอียดจะสามารถใช้ได้ทั้งไข่ไก่แล้วก็ไข่เป็ดได้หมดเลยนะครับ ส่วนการตำเนี่ยก็ไม่จำเป็นต้องตำจนละเอียดนะครับ ก็เอาพอหยาบๆนะครับ เพราะว่าด้วยโครงสร้างของเปลือกไข่นะครับ ถ้าเราตำหยาบๆเนี่ยมันก็จะทำให้ดินของเราโปร่งครับ คล้ายๆกับเราเติมพวกแกลบลงไปนะครับ เพราะว่าอานุภาพของเปลือกไข่ก็จะทำให้ดินของเราร่วนโปร่งระบายน้ำได้ดี แล้วก็รากพืชก็ยังสามารถที่จะชอนไชหาอาหารกินได้เองนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เทลงไปเลยครับ ในการที่เราจะตำเปลือกไข่นะครับ ก็ควรเอาเปลือกไข่เนี่ยไปตากแดดสัก 3-4 วันนะครับ เพื่อให้เมือกไข่ขาวเนี่ยมันได้แห้ง ถ้าเกิดว่าเราตากเปลือกไข่ไม่แห้งนะครับ ไข่ขาวน่ะมันจะกลายเป็นอาหารของพวกเชื้อราแล้วก็แบคทีเรียนะครับ ซึ่งมันอาจจะส่งผลกระทบต่อผักที่เราปลูกนะครับ ถ้าเกิดว่าเราใส่เปลือกไข่โดยที่เราไม่ได้ผ่านกระบวนการตาก จากนั้นก็ผสมคลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ แค่นี้เราก็จะได้ปุ๋ยสำหรับต้นพืช หรือว่าพืชผักที่เราปลูกแบบง่ายๆแล้วครับทุกคน เดี๋ยวเราไปใส่กันเลยครับ สำหรับกระถางนี้เป็นกระถางพริกนะครับ ทุกคนเป็นพริกชี้ฟ้า ผมจะใส่ไปเลย1กำมือใหญ่ๆเลยนะครับ กระถางนี้ก็เหมือนกันนะครับ ปลูกพร้อมๆกันแล้วก็ได้เก็บกินเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ลองเอาเคล็ดลับนี้ไปลองทำดูกันนะครับทุกคน ใครได้ผลยังไงก็สามารถคอมเมนต์มาบอกผมใต้คลิปได้นะครับ และหากคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดแชร์คลิปนี้ไปให้เพื่อนๆที่ชอบในการปลูกผักเหมือนกันนะครับ